อ่าโอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกเรา O Zero Channel นะครับวันนี้เรามากันในคลิปรีวิวแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวแกะกล่องจากชุด G-BT สิบสี่ สอง นั่นเองครับก็ชุดนี้ได้มาจากทาง Kids and kitz นะครับส่งมาให้รีวิวก่อนจะเข้าจริงในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับอ่าโอเคก็ต้องขอบคุณทาง Kids and kitz ไปอย่างสูงเลยนะครับที่ส่งชุด G-BT สิบสี่ สอง มาให้เราได้รีวิวอ่าก่อนที่มันจะเข้าจริงนะครับเป็นรีวิว skill และรีวิวของในบล็อกด้วยนะครับอ่าโอเคในกล่องจะออกสาม clan นะครับสามเอ้ยสี่ nation ดิสี่ nation เพราะว่ามันจะมี K Element นูบะทามะ Gear Chronicle แล้วก็ Dark Irregular นะอยู่ในอ่าชุดนี้นะครับชุดนี้ชุดสี่ขีดสองนะครับใครเล่นนูบะทามะเล่น Gear Chronicle เล่น Dark Irregular นะสาม clan นี้ค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะสามารถเก็บได้ทั้งสาม clan นะเพราะว่าตัว Dark เนี่ยก็ใช้แค่ บี ที สิบเอ็ด กับ บี ที สิบสี่ ก็เก่งได้นะครับถ้าเล่นเป็นสาย critical ล้วนเลยเนาะส่วนนูบะก็ถ้าไม่อยากหาของเยอะใช้ของชุดนี้ก็เก่งนะเพราะใช้เป็นตัวลินเน่เนาะเป็นตัวเปิดและตัวปิดของเรานะครับส่วนเกียร์นี่ก็มีเห็นเห็นมันรีกล่องห้าสิบเก้าสายนักสัตว์มาก็เล่นได้นะแค่หาตัว พี จี นะครับแค่หาตัว พี จี อ่าต้องใช้กล่องกล่องอะไรวะกล่องห้าสิบเก้ากล่องห้าสิบเก้าแล้วก็กล่องสิบเอ็ดนะครับที่มีตัวเกียร์เน็กนะอืมใช่แล้วก็สิบสี่ก็เก่งแล้วครับโอเคแค่นี้แหละแล้วก็หลังกล่องออกเหมือนเดิมนะครับเป็นตัว จี อาร์ นะ จี อาร์ จะออกเป็น Heritage ของเกียร์นะครับอ่า Immortal Fides ของ Royal Paladin นะครับ แซด อาร์ ออกสามใบนะครับเป็นกิเซ่นะอ่า Dust แล้วก็อุจิมะนะครับตัวนั้นนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะเดี๋ยวว่ามีอะไรกันบ้างอ่าผมอนุญาตไปแกะด้านหลังดีกว่านะครับเพราะว่า <coughs> มันแกะยากนี่มันต้องเอามีดแซะนะครับโอเคอ่าโอเคนะกลับมากันต่อนะขออภัยด้วยนะเมื่อกี้กล้องดับ <laughs> กล้องมันดับนะแบบมันอ่อนเนาะโอเคก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับของชุด G-BT สิบสี่ ขีดสองนะหน้ากล่องจะเป็นชิรานุยสันครีนะสำหรับคนที่เล่นนูบะทามาเก็บกันเลยนะเก่งมากนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคไปดูดีกว่าว่าหลังกล่องเราเปิดได้อะไรนะครับโอเคดึงออกหมดอ่ามาดึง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 กล่องที่แล้วเราเปิดได้ดัสไปนะครับกล่องนี้อาจจะออกเป็นกิเซ่ก็ได้นะครับมามาดูกันพึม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 เป็น Immortal Free Days นะครับอ่าโอเคอ่าตัวนี้ก็เก่งมากเลยนะครับใช้เป็นสไตล์เปิดก็ได้แล้วก็ใช้เป็นสไตล์ปิดก็ได้นะค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยนะสำหรับสาย Royal Paladin นะเพราะว่าเวลาไอ้ตัวเนี้ยตีเทคบนอ่ะเวลาเราตีใช่ไหมสมมติเราเอาตัวหมื่นหนึ่งตีเนี่ยอ่าให้อีกฝ่ายต้องกาดสองใบนะครับถ้าไม่กาดสองใบเนี่ยตีข้ามเข้าหัวเลยนะครับตีเรียกว่าอะไรตีฮิตทันทีเลยนะครับอ่าต้องกาดสองใบนะครับโอเคซึ่งส่วนใหญ่นี่บอก trick เลยนะครับเวลากาด Immortal ก็เอาห้าพันกับกีสามปาไปกาดครับ <laughs> ค่อนข้างจะถ้าสมมติ deck ที่มันเปิดหาสามเยอะเนาะโอเค อ่าโอเคนะต่อไปหน้ากล่องเป็นชิโนริซันคีนะซึ่งมันออกใน ซี พี ไปละเดี๋ยวผมจะไม่พูด skill แล้วเพราะว่ามันออก ซี พี ไปเรียบร้อยนะครับจะเอาของ บี ที อย่างเดียวเลยคือ บี ที อย่างเดียวเลยดีกว่าเพราะว่า บี ที มันยังไม่ได้ออกเนาะ ก็เป็นตัวบาบาลัมนะครับก็ออกไปแล้วในตัวของ ซี พี นะครับเนก็ออกไปแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็ออกไปแล้วนะครับตัวนี้ออกใน ซี พี เรียบร้อยนะครับ จีการ์ดก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับจีการ์ดออกไปแล้ว แล้วก็ตัวเกรด สี่จีการ์ดใหม่ของ อ่า Dark ก็ออกไปเรียบร้อยนะครับ อ่า จีการ์ดนักสัตว์กาลเวลานะครับตัวนี้อ่ามีนักสัตว์กาลเวลานะครับก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับของเกียร์คอนิเคิลนะครับต่อไปตัวที่ไม่ออกก็คือเคเอเลเมนต์นะครับ เป็น เกรดศูนย์นะครับอ่า auto เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian เนี่ยอ่า ใน turn อ่าถ้าใน turn นี้ vanguard ของคู่แข่งทำการโจมตีสองครั้งหรือมากกว่าเนี่ยเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit จะไม่ถูกฮิตจบการต่อสู้โอ้เป็น เคเอเลเมนต์ที่ค่อนข้างน่าใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เอ่อทำให้มีฮิตด้วยเอออาจจะไปการ์ด Dark ก็ได้นะเออมันอาจจะมา ล้ม meta patch Dark เงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งแต่มันต้องตีสองครั้งดีกว่าถ้า van เปิดนี่ต้อง ต้องคิดดีๆนะครับอ่ะ ก็เอาไว้การ์ดพวก Dark ก็ได้นะอย่างไอ้พวกบาลัมมันห้ามเกียร์หนึ่งมาล็อกเนาะก็ใช้เกียร์ศูนย์เอ้แต่ถ้ามันลงเรียนเป็นชาลฮอตมันก็เกียร์ศูนย์อยู่ดีเปล่าวะ อ่าโอเคแล้วแต่คนใช้นะตัวนี้ ต่อไปเป็นเมลี่บ็อกก็ออกไปแล้วนะครับใน ซี พี ต่อไปเป็น เกรดหนึ่งใบใหม่ของนักสัตว์กาลเวลานะครับก็เป็น auto Gen หนึ่งเนี่ยหนึ่ง soul blast เลือก unit เผ่านักสัตว์กาลเวลาน่ะของคุณใบอื่น บนช่อง rear guard หนึ่งใบนะครับใบการ์ดใบนั้นในสภาพหงายหน้านะเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard สามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายจั่วหนึ่งใบ soul charge หนึ่งนะครับอ่ะโอเค ต่อไปเป็นเกรดสองนูบะธามะนะครับเป็น auto rear guard gen หนึ่งนะเมื่อ unit นี้ไม่ใช่เมื่อ unit ที่ถูกบงการใบอื่นโจมตีใน turn คุณนะครับ unit นี้พลังโจมตีบวก ห้าพันจนจบ turn นะครับอ๋อไม่ once per turn แสดงว่าตัวนี้มัน อ่าคล้ายๆกับไอตัวมังกรเกรดหนึ่งที่ออกใน ที ดีนะที่มันบวกทีละสามพันนะตัวนี้มันจะบวกตั้งห้าพันนะ โอ้เก่ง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  ใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเป็นเกียร์คอนิเคิลเกียร์สองนะก็เป็น เอ ซี ที บายโซนนะครับหนึ่ง soul blast call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard นะครับ จากนั้น auto gen หนึ่งหนึ่ง counter blast เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่เอยเข้าสู่ช่อง bind zone ในสภาพหงายหน้าคุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายจั่วหนึ่งนะครับอ่าโอเค เอาไปเล่นกับไอเดมิเอิร์ธเนี่ยน่าจะดีนะครับเดมิเอิร์ธกับโคโนแฟรงค์นะครับอ่า เจนนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่น่าใช้เท่าไหร่ ก็น่าใช้ส่วนหนึ่งแหละอ่ะก็ต่อไปเป็นตัวเกณฑ์หนึ่งนูบะธามานะก็เป็น auto rear guard gen หนึ่งเนี่ยเมื่อ unit ที่ถูกบงการไปอื่นโจมตีใน turn ของคุณพลังโจมอ่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกห้าพันจบ turn ครับโอ้เดี๋ยวนี้แม่งข้ามหัวเลยวะ การตัวนี้ก็น่าใส่อีกใบนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเกรดสองของเกียร์คอนิเคิลนะก็เป็น auto rear guard once per turn gen หนึ่งนะเมื่อ unit เผ่านักสัตว์กาลเวลาไปอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากมือนะครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นจนจบ turn นะครับอ๋อ once per turn ครั้งเดียวนะครับ ต่อไปเป็นตัวเริ่มใหม่ของ Dark Irregular นะครับ ก็เป็น auto ผู้เริ่มต้นเนี่ย เอ ที ที rear guard เนี่ย gen หนึ่ง Darkness หนึ่ง Counter Blast นำการ์ดนี้เข้า soul และ retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าที่ความสามารถ Darkness จาก soul คุณไม่เกินสองใบนำการ์ด เหล่านั้นขึ้นมือนะครับ ก็ ตัวนี้เอาไว้ใช้ search หา Darkness ขึ้นมือนะ ซึ่งปกติไอ้ชาร์ลฐานใหม่มันก็ search ขึ้นมืออยู่แล้ว แล้วแต่คุณจะใส่นะตัวนี้ แต่ถ้าใส่ตัวเก่ามันจะได้จั่วด้วยนะครับ มันได้จั่วต้องสองใบเลย ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งใบใหม่ของนุบะธรรมะก็เป็น auto rear guard หนึ่ง soul blast เมื่อ unit ที่ถูกบงการใบอื่นโจมตีใน turn ของคุณคุณสามารถจ่าย cost ห้าจ่ายเนี่ย unit นี้พลังโจมตีบวกสามพันจนจบการต่อสู้นั้นถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสี่ unit นี้พลังโจมตีบวกอีกสามพันจนจบ turn ครับโอ้สุดยอดโคตรเก่งครับแต่กิน soul ไปนิดนึง ต่อไปเป็นเกรดสามของนุบะธรรมะนะครับเป็น auto rear guard gen หนึ่งเนี่ยเมื่อ unit ที่ถูกบงการโจมตี hit ใน turn ของคุณนะครับ unit นี้พลังโจมตีบวกหมื่นจนจบ turn นะครับอ่า อ่าตัวสกีบัสนี่ออกไปแล้วนะครับ ลงมาถ้ามันมีความสามารถ Darkness เนาะเราก็เปิดห้า เอาการ์ดที่มีความสามารถ Darkness เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าไม่เกินสองใบเข้า soul ครับอ่าแค่นั้นแล้วก็ Darkness บวกสองพันนะครับเป็น con อ่าต่อไปเป็นโคโนดัน Z นะครับอ่าเป็นตัวเริ่มใหม่ของเกียร์เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เป็น auto ผู้เริ่มต้นเนี่ยแล้วก็เป็น auto rear guard เนี่ย bind การ์ดใบนี้เอ้ย อ่า bind unit นี้ในสภาพหงายหน้าเมื่อ unit เกรดสองหรือสูงกว่าเผ่านักษัตรกาลเวลานะครับ เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายดูการ์ดห้าใบบนสูงกองการ์ดคุณ แสดงการ์ดเกรดสามหรือเกรดหนึ่งนะครับแต่ในนั้นไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดขึ้นมือนะครับนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดคุณ แล้วก็เป็น เอ ที ที bind zone นะครับ gen หนึ่งทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือคุณนะครับอ่าโอเค อาจจะไว้ใช้วนหลายรอบก็ได้นะตัวนี้ พี จี ของ Dark Irregular ออกไปแล้วนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นเกรดหนึ่ง Dark Irregular นะครับก็เป็น เอ ที ที rear guard Darkness นะครับ retire unit นี้ถ้าจำนวนการ์ดใน soul ของคุณเป็น ยี่สิบ ใบหรือมากกว่าหรือการ์ดที่มีความสามารถ Darkness จาก soul คุณที่มีเกรดแตกต่างกันเกรดละ หนึ่ง ใบนะครับนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองการ์ดและสับกองการ์ดคุณถ้าคุณนำกลับเข้ากองการ์ดสี่ใบและ unit ของคุณไม่เกิน ห้า ใบ unit เหล่านั้นพลังโจมตีบวก หกพันจนจบ turn ครับโอ้ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะตัวนี้ มีทั้งรีกองด้วยนะครับ อ่าทิ้งไตก็รีมานะครับเป็น art ใหม่ ตัวนี้ก็ออกไปแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้ออกไปแล้ว ถ้าเวลามันตีเนี่ย van เป็นชิรานุยนะครับบวกสองพันแล้วก็ auto gen หนึ่งนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ใบอื่นของคุณโจมตีนะ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็สูญเสียความสามารถนี้จบ turn นะครับ อ่า ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งใบนี้ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ ดีดีและเก่งมาก ก็เป็น auto rear guard gen หนึ่งเนี่ยนำมาเข้า soul นะ เมื่อ unit ที่ถูกบงการใบอื่น โจมตีใน turn ของคุณ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจั่วหนึ่งใบ unit นี้เนี่ยไอ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวกหกพันจนจบการต่อสู้นั้นเองนะครับ อ่า ก็เติมโซ่บวกพลังจั่วนะครับ สุดยอดความเก่งครับ เพราะเรามีทั้งเติมโซ่ไงแดมเติมโซ่ดิดมือนะครับห้ามไปเสริมอีกก็ โคตรเฟี้ยวนะครับ ต่อไปเป็นตัวพิทิ้งใต้ไดริกูล่ารีมาครับ อ่าโคโนเจ็ตดากอนแซดนะครับ ออกแล้วนะครับ เป็นฐานใหม่ของโคโนไอ้ฐานใหม่ของเกียร์เคอร์นิเคิลนะครับ อ่าออกใน ซี พี เป็นที่เรียบร้อย อ่า ต่อไปเป็นตัวเริ่มใหม่ของนุบะธามานะ อ่า เป็น auto เพื่อเริ่มต้นนะ auto rear guard เนี่ยนำมันเข้า soul นะห้า vanguard ของคุณที่มีความสามารถวงการเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่าย cost ห้าจ่ายจั่วหนึ่งใบ เลือกการ์ดจาก drop zone คู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งขอการ์ดไปนั้นลงช่อง rear guard และเมื่อจบ turn นั้นก็ retire unit นั้นนะครับ อ่า อาจจะใช้ต้นเกมก็ได้นะครับ ตัวนี้ เก่งเก่งเก่งเหมือนกันนะตัวเริ่มใหม่ เพราะได้จั่วเหมือนกัน เอ่อ ได้จั่วไม่ติด gen ด้วยนะ เก่งเก่งเพราะว่าควรใส่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ เฟี้ยวดี ต่อไปเป็นเกียร์สามได้เรกูล่าครับ ก็เป็นคอน vanguard rear guard อ่า guardian นะ gen หนึ่ง Darkness ถ้า vanguard ไม่ใช่ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul ของคุณเป็นสี่ใบหรือมากกว่า unit นี้พลังโจมตีบวก สองพัน shield บวก ห้าพัน นะครับ ได้รับความสามารถ intercept จากนั้น ถ้า vanguard คุณมีความสามารถ Darkness เนี่ย และจำนวนการ์ดใน soul ของคุณมีแปดใบหรือมากกว่า shield บวกอีก ห้าพัน นะ ก็เป็นเกียร์สามที่ อ่าเสพได้ตีได้นะครับตัวนี้ ต่อไปเกียร์สองโอ้โห คอน vanguard rear guard Darkness นะครับ แล้วก็ auto rear guard gen หนึ่งเนี่ยหนึ่ง counter blast การ์ดที่มีความสามารถ Darkness เนี่ยเมื่อ unit โจมตี vanguard hit สำเร็จนะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจั่วหนึ่งใบและ soul charge หนึ่งใบนะครับอ่ะโอเค ต่อไปเป็นชาร์ลฐานใหม่ออกออกใน ซี พี แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็น เอ่อ Metal Party Dragon นะ ออกแล้วในตัวของ ซี พี นะครับ ต่อไปเป็นเกียร์สามใบใหม่ของนักสัตว์กาลเวลาหรือเกียร์คอนิเคิลนะครับก็เป็น เอ ซี ที rear guard เนี่ยหนึ่ง counter blast ใบการ์ดใบนี้ในสภาพหงายหน้าครับจั่วหนึ่งใบ เลือกการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดเป็นเอ่อใบการ์ดไปนั้นในสภาพหงายหน้านะครับ ไปเล่นกับเอ่อ ใช้เล่นกับฐาน ของโคโน่ก็ได้ หรือใช้เล่นสายเดมิเอิร์ธก็ได้นะครับเพราะมันบายค่อนข้างเร็วนะตัวนี้ มาช่วยเรื่องการบายนะได้จั่วด้วย ต่อไปเป็นตัวของไดเรกูล่าเกียร์หนึ่งนะครับ เป็นคอน rear guard Darkness นะครับ ในช่วงของคุณถ้าเป็นการคุณมีคำว่าชลหอตนะครับ ในชื่อการ์ด unit นี้บวก หนึ่งพัน ตามการ์ดใน soul คุณนะครับว้าว ต่อไปเป็นตัวของนุบะธามะเกรดสองนะครับ ก็เป็นมังกรนินจานะครับ เป็น auto gen หนึ่งเนี่ย เมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard จากมือ ถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ดในช่อง bind zone คู่แข่งเลือก bind การ์ดหนึ่งใบจากมือตัวเองนะครับ bind การ์ดไปนั้นในสภาพคว่ำเมื่อจบ turn นั้นก็คู่แข่งนำการ์ดไปนั้นกลับขึ้นมือ อ๋อ ไอ้นี่มันเล่นกับสายภาพภาพติดตานี่หว่า อ่า โอเค เป็นสายเก่านะครับ ก็มาเสริมก็เก่ง ช่วยบายมือนะ ไอการเล่น ผมคิดว่าไอ deck เนี้ยเป็นเป็น deck ที่โหดนะครับ มัน counter meta ได้ส่วนหนึ่งนะ คิดว่าเพราะว่า มันเล่นกับมืออ่ะ มันไม่เล่นกับบอร์ด ไอตัวนี้มันจะเล่นกับมือนะครับ ไอสายเก่าอ่ะ มันเล่นกับมือครับ ต่อไปเป็นเกียร์หนึ่งใบใหม่นะครับ ของได้ลิกูล่านะ ควรติดไว้ใน deck นะครับตัวนี้ เป็น auto เนี่ย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้า soul ด้วยความสามารถของการ์ดอ่าใน turn ของคุณ ถ้าเป็นการ์ดของคุณมีความสามารถด้านเน็ตเนี่ย unit นี้ไอ้เรื่อง unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวกสี่พันจนจบ turn นะครับ จากนั้นคอน rear guard Darkness นะครับต้านทานนะครับ อ่ะติด resist เหรอ อ๋อ resist resist อ๋อโอเคโอเคอ๋อเป็นต้านทานติด resist นะครับ ก็คือต้องต้องมีการเข้า soul อะถึงจะติด Darkness แล้วก็ได้รับความสามารถ resist นะครับ อ่ากัสซีนะครับ ออกแล้ว ต่อไปเป็นตัวของเกลียคอนเคิลเกรดหนึ่งนะครับ เป็น call rear guard เนี่ยใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกหนึ่งพันนะครับ ตามจำนวนการ์ดเผ่านักษัตรกาลเวลา ที่หน้าอยู่ในช่อง bind zone ของคุณนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเป็นเกรดสองนะครับ ของสาย เอ้ย เกรดสอง Darkness นะครับ เป็น auto rear guard gen two Darkness นะครับ เมื่ออยู่โจมตีนะครับ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณมี แปด ใบหรือมากกว่าจนจบเธอเอ้ยจนจบการต่อสู้นั้นก็มันได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นนะครับ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดศูนย์จากมือตัวเองลงช่อง guardian ได้ อ๋อ ไอตัวนี้เอามาแทนไอตัวนั้นก็ได้ ไอตัวแวมไพร์ที่ soul สิบห้าศูนย์ห้ามกะนะ แต่ตัวนี้จะเป็น soul แปดนะครับ ใช้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นฮิวใหม่ของ เกียร์คอนิเคิลนะอาจารย์หนูนะครับ ออกไปแล้วใน ซี พี นะครับ แล้วก็คี Dark ธรรมดา ต่อไปเป็น stand trigger ใหม่ของนุบะธรรมะนะครับ จะเป็น text เอ ที ที rear guard bind unit นี้ในสภาพคว่ำนะครับ เลือก rear guard ของ fighter คนใดก็ได้ไม่เกินสองใบบวก สองพันจนจบ turn ครับ เอาไป combo กับหมีหมีที่หยิบใบขึ้นก็ได้นะตัวนี้ หรือทานุกิที่เติมใบเข้าไปใน soul นะครับ อ่า re-stand แกะฮะ re-stand แกะนะครับ re-stand แกะมาแล้วนะครับอ๋อเกียร์ดีกว่า แล้วก็ฮิวใหม่ออกในของ ซี พี เรียบร้อยนะฮิวสายอามอนนะครับ แล้วก็ฮิวของนุบะธรรมะอันใหม่นะครับ อ่าออกไปแล้ว ซี พี ต่อไปเป็น stand ใบใหม่นะครับ stand นะครับเป็น เอ ที ที rear guard gen หนึ่ง Darkness นะครับนำมาเข้า soul ถ้ามันกาดเป็นเกียร์สี่จั่วหนึ่งใบนะครับเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับ อ่า unit นั้นพลังโจมตีบวกสามพันจนจบ turn นะครับ อ่าโอเค คีบายไง dam นะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวของ Dark Irregular นะ เป็นยัตโซบวกสามพันนะครับ อ่าโอเค เป็น อ่า ไว้แล้วแต่คนเล่นเนาะตัวนี้ มันจะมีอีกใบหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็น soul charge เก้า soul charge ด้วย ค่อนข้างเติม soul นะครับ อ่า โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ Immortal Fides นะครับ อ่า Immortal Fides นะ skill บอกว่า เอ ที ที Vanguard เนี่ย once per turn หนึ่ง counter blast เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G zone คุณหนึ่งใบจนจบ turn unit ได้ความสามารถคือ call Vanguard ถ้าคู่แข่ง มีการ์ดใน guardian หนึ่งใบนะครับ การโจมตีของ unit ที่มีความสามารถ Brave เนี่ยของคุณนะครับ จะฮิตโดยไม่ต้องคำนวณพลังอ่าพลังโจมตีนั่นเองครับ พลังโจมตีกับพลัง การ์ดนั่นเองนะอ่าจากนั้นเทคล่างเป็น auto Vanguard gen สี่ Brave นะเมื่อนี้โจมตีถ้าคุณมีคำว่าเอาใหม่ในชื่อการ์ดค้นหาการ์ดไม่เกินสามใบจากกองการ์ดคุณนะครับ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกันจากนั้นสับกองการ์ดคุณนะครับ ตัวนี้มันจะเหมือนกับอ่ารวมของ Brave Lancer กับความสามารถที่ตีทะลุหัวนะครับ อ่าค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ อ่าโอเคนะสำหรับคลิปการรีวิวชุด G B T สิบสี่ขีดสอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลง เซเว่น อีเลฟเว่น ก็คือ กลางเดือนสิงหานะครับอ่าก็เป็นชุดอัมรา จี แซด เลยนะครับ เป็นตัวอัมรา บี ที สุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นแพท V พร้อมกันนะครับ แล้วก็ ช่วงขั้นกลางเนี่ยจะมี ซี ดี พวกเก่าๆรีมาก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยล่ะ ค่อนข้างจะดีนะครับ รีของเก่ามาให้มือใหม่ได้เล่น แล้วก็พวกของหายากนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ O Zero Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม Channel นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย